สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ และตอนนี้นะคะพวกเราสองคนได้อยู่ที่ห้องดนตรีสากลนะคะ ซึ่งด้านในนะคะจะเป็นการฝึกซ้อมนะคะของน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และพี่ๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เราสองคนจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับบรรยากาศการซ้อมค่ะ ค่ะ และตอนนี้พวกเราสองคนนะคะได้อยู่กับ ประธานนะคะของชมรมดนตรีสากลนะคะ ซึ่งคำถามแรกที่พวกเราทั้งสองคนอยากรู้ และก็อยากจะถามประธานนะคะว่า เป้าหมายแรกของชมรมดนตรีสากลเนี่ยค่ะ จะออกงานแรกเมื่อเดือนไหนคะ
สำหรับเป้าหมายแรกนะคะ คือการเล่นดนตรีสากล ที่ เพิ่งจะเปิดในร้านกาแฟสดประมาณปลายเดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นการเล่นดนตรีสดเพื่อให้น้องๆได้รับชม แล้วก็ให้ผู้ปกครองได้มารับชมเหมือนกันค่ะ
คุณแล้วเหรอ แล้วนอกจากการเปิด ร้านกาแฟสดหรือการเล่นตอนเที่ยงยังมีเป้าหมายอื่นที่เป็นเป้าหมายสูงสุดอีกไหมครับ
สำหรับเป้าหมายสูงสุดของเรานะครับก็คือการที่เราได้ไปเล่นนอกสถานที่นอกโรงเรียนนะครับก็คือมีงานเทศบาลหรือว่าทางองค์กรอะไรติดต่อมานะครับถ้าเรา เล่นได้เข้มแข็งแล้วเราก็จะไปเล่นครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะอยากทราบถึงการซ้อมอะค่ะว่าซ้อมกันไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะครับเราก็เริ่มซ้อมประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับแต่เด็กแต่ละคนก็มีความพยายามมุ่งมานะที่จะเล่นดนตรีให้เก่งนะครับเพื่อที่จะได้ออกงานได้เร็วๆครับ
แล้วก็ขอถามทั้งสองคนนะฮะว่าความรู้สึกที่ได้เข้ามาร่วมในวงดนตรีสากลของโรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรของเรานะฮะทั้งสองคนรู้สึกมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เข้ามาร่วมในวงของเราครับ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้มีห้องดนตรีสากล ที่ท่านผอ.ได้ อำนวยความสะดวกให้ค่ะ
ครับสำหรับความรู้สึกของผมนะครับก็รู้สึกดีใจ นะครับที่โรงเรียนเรามีชุมนุมดีๆนะครับเป็นชุมนุมดนตรีสากลนะครับแล้วก็ เด็กทุกคนก็รู้สึกผ่อนคลายนะครับเมื่อได้เข้ามาเรียนชุมนุมดนตรีสากลนะครับจะได้ไม่ตึงเครียดกับการเรียนครับ
อืมแค่นี้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ชมรมดนตรีสากลทั้งหมดนะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชม ท่านผู้ปกครองทุกท่านไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ